ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา สืบสานวัฒนธรรมไม่เคยพลาด เดินทางต่อด้วย รักและภักดี
สวัสดีครับเพื่อนๆเกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านของเรา
ความยากลำบากไม่เคยหวั่น
นะครับวันนี้ลุงปานพา มารับชม มีชีวิตเรียบง่ายสบายๆในแปลงผักเกษตรพื้นที่น้อยนะครับหลังจากที่วันอาทิตย์เราไปเลือกตั้งมาจากจังหวัดนะลงไปเลือกตั้งจังหวัดที่นครราชสีมานะครับ กลับมาวันนี้ก็มารดน้ำแปลงผักครับ หลังจากมันแห้งแล้งมาหลายวันไม่ได้รดน้ำมาเลยหลายวันนะครับ ก็มารดน้ำแปลงผักต่อเลย วันนี้เป็น เบี้ยกับเขานะครับกำลังงอกเยอะแยะเลยนะครับ ต้น มะเขือละครตอนนี้ก็ออกดอกเต็มเลยแล้วครับ ถูกใจเขาเลยแล้วครับมะเขือละครออกดอกเต็มเลยแล้วครับ พอได้เก็บรับประทานนะ เราก็จะเข้าไปผักรดน้ำให้ผักก่อนนะครับเช้านี้นะครับ ก่อนที่จะ ไปทำงานทำการนะ ตะไคร้ตอนนี้กำลังงามมากเลยครับทุกคนตั้งแต่ย้ายมามุมนี้นะ ถ้าทุกคนรับชมคลิปลุงต่อเนื่องจะเห็นว่า ตะไคร้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลง เยอะมากนะครับ แต่กองามมากเลยเดี๋ยวนี้นะครับทุกคนนี่ ปลูกผักปลูกลองปลูกไคร้ในตะกร้าตะกร้าในกระถางดูก็ได้ผลอยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องปลูกลงดินอะไรประมาณนี้นะ ปลูกในกระถางก็ได้ผลผลิตเหมือนกันนะครับ ให้ผลได้เหมือนกัน ก็อมนี่แตกยอดดีมากครับตอนนี้ หลังจากคุมฟางอัดปุ๋ยไออัดขี้งัวลงไปครับใส่มูลวัวลงไป รดน้ำโอ้แตกยอดดีมากเลย กำลังเหมาะกับเอาไป ทอดใส่ไข่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะต้องมีเมนูน้ำพริกกะปิไข่เจียวปลาทูไอ้ไข่เจียวชะอมนะครับ ต้องมีสักเมนูสักวันหนึ่งนะครับ เมนูนี้นะครับ ส่วนใหญ่ลุงก็ถ้าอยู่นี่ก็ถ้าไม่มีอะไรช่วงเช้านะครับลุงก็จะลงอยู่แปลงผักนี่แหละครับ จะ ดูนู่นดูนี่ปลูกนั่นปลูกนี่เล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆบางครั้งก็ไม่ได้ อัปโหลดให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็ปลูกอย่างละเล็กละน้อยนะบางครั้งมัน มันก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้รับชมนะครับค่อยมาอัปเดตทีหลังอย่างนี้แหละครับ อัปเดตให้รับชมตอนรดน้ำผักอะไรประมาณนี้ก็จะเห็น มีการเปลี่ยนแปลงไปหลายๆอย่างไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ลุงก็พยายามปลูกให้มันหลากหลายนะครับ ปลูกผักให้มันหลากหลายเพราะว่า เราจะได้ มีพืชผักสวนครัวเก็บรับประทาน ได้หลากหลายได้ครบ ประมาณนั้นแหละนะครับ ได้ครบครบ พริกนี้กำลังงามแล้วครับ บางครั้งคนงานเขาก็มาเก็บไปรับประทานนะครับ เวลาพักเที่ยงนะครับ ก็ไม่ได้หวงครับไม่ได้หวงใครครับใครอยากเก็บไปรับประทานก็เก็บได้เลย ลุงไม่เคยหวงใครนะครับ ของพวกนี้ใครอยากกินก็เก็บไปได้เลยประมาณนี้นะครับ ก็ไป ไปเลือกตั้งก็ไป ไปรดน้ำสวนมะพร้าวนะครับเพราะว่าฝนมันไม่ตกนะครับแต่พอรดเสร็จแล้วฝนตกลงมาเลยครับโอ้โชคดีเลย ก็ดีเหมือนกันความชุ่มชื้น ที่แปลงผักที่โคราชก็เลยได้เอ่อก็แปลงมะพร้าวลงที่ลงปลูกเอาไว้ มันก็เลยโอเคเลยนะครับ หลังจากกลับมานี่ก็เช้านี้ก็เป็นเช้าวันพุธนะครับทุกคน เป็นเช้าวันพุธนะครับ ลงก็ลงแปลงผักก่อนตอนเช้าเลยครับก่อนที่จะ เปลี่ยนเสื้อผ้าทำงานนะ เช้าวันพุธนี้เข้าสวนผักก่อนเลยนะครับ หลังจากกลับมา จากที่โคราช ดูแลรดน้ำแปลงผักมะเขือก็แปลกหูแปลกตาไปเยอะนะครับทุกคนนะมะเขือที่ลุงลงไว้นี่ก็ แปลกหูแปลกตาไปเยอะเลยเดี๋ยวต้องมาตัดแต่งใบเขาใบล่างเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ลง นั่นเนี่ยเป็นช่วงเย็นนะครับ ลุงจึงจะมาตัดแต่งใบล่างของเขานะครับ ส่วนวิธีการตัดแต่งใบใบล่างของมะเขือนี้เดี๋ยวลุงจะทำคลิปช่วงเย็นนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับถ้าเผื่อใครอยากเอาไปเป็น เป็นเคล็ดลับเป็นไกด์ไลน์เป็นวิธีวิธีทางลองทำตามลุงดูได้เลยนะครับ เพราะว่าการแตกตัดแต่งใบล่าง เลือกกิ่งทิ้งอะไรเงี้ย เพื่อที่จะให้มะเขือที่กำลังติดดอกนะครับ มันให้ติดผลได้ดีนะครับไม่ร่วงนะครับ แล้วดอกไม่ร่วงนะครับแล้วก็จะเป็นหน่วยให้เราได้เยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ที่มีการตัดแต่งใบล่าง กิ่งล่างอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งหนึ่งครับอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ผมก็จะพยายามหาเทคนิคดีๆอะไรเงี้ยมาแบ่งปันมาแชร์กันนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดมีเทคนิคอะไรดีๆก็ แบ่งปันแชร์กันได้นะครับ ถือว่าเป็นแปลงเกษตรนะครับปลูกผักไว้กินเองด้วยกันนะครับ มีเทคนิคอะไรดีๆก็ จะแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ถ้าเผื่อถ้าเพื่อนๆอยากจะทำตามดูอะไรเงี้ย ก็จะได้เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะทุกคน ได้รับชมกัน อันนี้ลุงก็หว่านเมล็ดพันธุ์ผักไปนะครับ หลังจากเราเตรียมดินมา หลายวันเลยครับตากแดดดินทิ้งไว้หลายวัน รดน้ำหมักดินเอาไว้ วันนี้ก็ได้เลิก หว่านเมล็ดพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามารอดูผลงานกันครับ แปลงผักแปลงเล็กๆของลุงปั่นว่ามันจะเป็นยังไงนะ ปลูกผักไว้กินเองแบบง่ายๆอย่างนี้แหละครับ ไม่ยุ่งยาก เราก็จะมีผักที่สดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างไว้รับประทานภายในครัวเรือนของเราแบบง่ายๆนะครับ หรือตัวกับแตงกวานะที่ลุงยังหาพื้นที่ปลูกไม่ได้นะ ก็กำลังมองมองดูอยู่นะครับทุกคนกำลังมองมองดูอยู่ว่าจะปลูกตรงไหนดีอะไรประมาณนี้นะครับ ความสุขเล็กๆของเรานี่แหละครับ ได้อยู่กับเขาเราก็มีความสุขแล้วครับ ทำนู่นทำนี่เล็กๆน้อยๆมะนาวครับมะนาวเลมอนนะครับมะนาวลูกโต ออกดอกเยอะมากเลยจะเป็นผลดีกับต้นเขาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ไม่เป็นไร ปล่อยไปก่อน อันนี้ลุงลองเอากะเพราย้ายมาฝั่งนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวกำลังจะมองหาที่ สำหรับวางต้นกะเพราใหม่นะครับ ย้ายมาไว้ฝั่งนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย โดนแมวโดนแมลงลงเยอะโดนนกโดนอะไรกัดแทะกัดเจาะใบกัดเจาะยอดเขา เสียหายไปเยอะอยู่เหมือนกันครับ กำลังมองลุงก็พยายามมองหาอยู่ว่าจะเอาไว้ตรงไหนดีนะครับ มันถึงจะ ป้องกันพวกนี้ได้นะครับ เพราะลุงไม่อยากใช้สารเคมีในการขับไล่มันนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นผลเสียต่อสุขภาพของเราด้วยนะครับ ลุงไม่อยากใช้สารเคมี ในการขับไล่ มันจะเป็นผลเสียต่อสุขภาพของเรา ก็จะใช้วิธีแบบ ธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ให้อยู่ร่วมกันกับพวกมันได้อะไรประมาณนี้นะครับ อืม ต้องรดอัดน้ำหนักๆหน่อยครับช่วงนี้แล้ง มันทำให้เขาหนักๆไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะตายนะครับ ปลูกผักในกระถางในตะกร้าอะไรประพวกนี้นะครับ น้ำไม่หนักๆเลยครับ ผักหวานงามๆครับผักหวานสวยๆเตรียมเอาไว้ครับยังไม่ถึงเวลาลงแปลงนะครับ ถ้าถึงเวลาลงแปลงแล้วลุงจะอัปเดตให้ดูนะครับ ตอนนี้เพาะเลี้ยงเอาไว้ก่อนเพาะชำมาเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ หน้าฝนนี่ก็เริ่มทยอยทยอยแล้วครับ สวนลุงสำเร็จเมื่อไหร่ก็จะ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับมาอวดอวดชมกันนะครับ ตอนนี้มันยังไม่เรียบร้อยดีนะครับก็เลยเห็นวับวับแวมแวมเนาะ สวนหมายถึงสวน เกษตรผสมผสานที่โคราชนะครับ เพราะว่าลุงเตรียมไว้หลังเกษียณนะครับ ถ้าเกษียณอายุงานเมื่อไหร่ ก็จะได้มีที่พักผ่อนนะครับ เดี๋ยวลุงก็จะตัดใบล่างครับเย็นนี้เดี๋ยวลุงจะ ทำคลิปตัดใบล่างให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ตัดแต่งกิ่งตัดใบล่างของมะเขือเปราะนะครับ กับมะเขือไข่เต่านะครับเพราะมะเขือไข่เต่า ที่ปลูกไปใหม่ๆลงใหม่นี่ก็กำลังออกดอกครับ ก็ลองดูแลกันแล้วครับ ตัดใบล่างครับตัดใบล่างเลือกกิ่งมือกิ่งที่ไม่ไม่สมควรจะเอาไว้เอาออกนะครับ สาเหตุที่เราจะต้องตัดใบล่างก็ เพื่อ ไม่ให้มันไปแย่งอาหารสารอาหารนะครับ กับผลกับดอกของมะเขือนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นจะพาเพื่อนๆมาทำนะครับ อันนี้ก็ คะน้ากินยอดนี่ก็ลงลงมา มาปลูกในกระถางดูกระถางละต้นละต้น ว่ามันจะเป็นยังไงเออมันก็เข้าท่าดีนะ รัดยอดกันเต็มเลยลุงก็เลยเพาะชำดูเลย เราจะมาลองปลูกในถุงดำเรียงกันเป็นแถวเลยละครับ ตั้งใจไว้อย่างละสิบยี่สิบ ต้นประมาณนี้นะครับ บักแพรวก็กำลังงามแล้วครับ ตอนนี้กำลังเริ่มติดแล้วครับ บักแพรวลูกนะ หัวมันเก่าเดี๋ยวถ้ามันแก่แล้วมันแห้งหมดแล้วนะครับ ลุงก็จะ ถอนออกมาเก็บไว้นะครับ ไว้เป็นต้นพันธุ์ต่อไว้เป็นหัวพันธุ์ต่อนะครับ ไว้ปลูกคราวหน้านะครับ โอเคนี่แหละครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ รดน้ำผักตอนเช้านะครับ หลังจากเมื่อวันอาทิตย์เราไม่ได้วันเสาร์วันอาทิตย์ จันทร์อังคารไม่ จันทร์ อังคารครับ เราไปต่างจังหวัดกลับมาวันอังคารนะครับเช้านี้วันพุธ ลุงก็เลย ได้ลงมารดน้ำแปลงผักสวนครัวนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลุง จะมาตัดแต่งใบของ มะเขือนะครับ พอเขาเป็นเริ่มเป็นดอกแล้วนะครับ เราต้องตัดแต่งใบใต้อันนี้ก็มะเขือไข่เต่านี่กำลังเป็นดอกเหมือนกันแล้วครับ กำลังจะเป็นติดช่อดอกนะครับ นี่ก็เหมือนกันครับมะเขือไข่เต่ามีอยู่ ห้าตะกร้านะครับเราก็จะมาตัดแต่งใบล่างนะครับ มะเขือเปราะก็เหมือนกันลุงก็จะมาตัดแต่งใบล่างเหมือนกันนะครับ ตัดแต่งใบล่างเหมือนกันเพื่อที่จะให้ลูกเขาดกนะครับทุกคน นี่แหละครับเป็นแปลงผักเกษตรผสมผสานแปลงเล็กๆของลุงปั่นนะครับ ปลูกผักไว้กินเองนะครับ เราจะได้กินผักที่เราปลูกเองนะครับสดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างนะครับทุกคนนะครับ ดีต่อสุขภาพนะครับ แล้วก็ลดค่าใช้จ่าย ในครัวเรือนของเราด้วยนะครับ ชะอมก็แตกยอด หลายยอดอยู่แล้วครับเยอะแยะ กำลังสวยๆเลยแล้วครับ เอาไปใส่ ไข่เจียวนะครับแล้วก็กินกับน้ำพริกกะปินี่ อร่อยมากนะครับ ยอดงามๆนะครับ ลุงก็ปลูกไว้ไม่เยอะครับชะอมนี่ก็มีไม่เยอะนะครับมีอยู่ไม่กี่กอ ปลูกแค่พอรับประทานอะไรประมาณนี้นะครับ ต้นพริกนี้ย้ายมาจากมุมนู้นก็กำลังเริ่มงามแล้วครับ ลูกกำลังเยอะเลยนะครับกำลังงามเลยพริกขี้หนูสวนลุง กำลังงามเลยครับย้ายมาจากเมื่อก่อนมันอยู่ในร่มนะครับมันก็เลยไม่ค่อย สวยเท่าไหร่นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับลุงพาไปรดน้ำผักหลังจากไม่ได้รดน้ำผักมาหลายวันเลยนะครับ กลับบ้านต่างจังหวัดก็ได้ กาบพันธุ์ผักมาหลายอย่างอยู่นะครับก็จะเริ่มทยอยทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะครับเป็นผักพื้นเมืองที่บ้านเรานะครับประมาณนี้ผักพื้นเมืองที่บ้านนี่เราเคย รับประทานตอนเป็นเด็กๆอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ ก็มีหลากหลายอย่างเลย โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปลุงปั่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมนะครับ
ลงไถนากลางทุ่งลำน้ำใส
ชมคลิปแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ
ปลายเขา
ขอบคุณอย่างสูงเลยครับ
กลิ่นหอมในสายลม
เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงได้ทำคลิปดูเพลินๆ
เดินตามความไฟตอนเย็นตะวันตก
สบายๆนะครับคลิปลุงก็ดูเพลินๆ สบายๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสเครียดอะไรมากนะครับเพราะอยู่กับแปลงผักสวนครัว
ฝันถึงบ้านเฮา แอบยิ้มเรินใจ
อยู่กับต้นไม้ ธรรมชาติแบบ
เสมอใจกลางภูผาเคียงป่าใหญ่
บ้านๆเลยล่ะครับ สวัสดีโชคดีมีชัย
เสียงน้ำไหลขับกล่อมดังกลางเพลงซึ้ง
สุขภาพร่างกาย อายุมั่นขวัญยืนกันทุกๆคนเลยนะครับ
ตามรอยเดินทางอีสานไม่ห่าง
เกษตรพื้นที่น้อย สร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านของเรา
ห้วยน้องคลองบึง นี่คือหัวใจ
แบบง่ายๆอย่างนี้แหละครับ
ลุงปั่นลูกอีสานลานย่าโม
ดอกจานก็ เป็นดอกเต็มแล้วครับตอนนี้นะครับ
สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา
ต้นดอกจานหรือว่า ถ้าภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าดอกทองกวาวครับ
สืบสานวัฒนธรรมไม่เคยพลาด
ถ้าบ้านลุงเขาเรียกว่าดอกจานนะครับ
เดินทางต่อดู
แล้วคอยติดตามรับชมคลิปต่อไปลุงปั่นจะพาไปรับชมอะไรทำอะไรก็รอติดตามเลยครับ
รักและผักดิน ความยากลำบากไม่เคยหวั่น ในท้องนาเราจะสามัคคี ช่วยกันทำไรทำนาสนุกสนาน ความสุขนี้มีอยู่ทุกนาที